ฉันแอบเตะยายลาล่าออกไปแล้ว ไม่มีใครรู้หรอก กลับเข้ากลุ่มดีกว่าอ๋อ เพื่อนเพื่อนฉันมาแล้ว
คุกกี้ทำไมเธอมาคนเดียวล่ะ ลาล่าไปไหน
อย่าไปสนใจเลย ลาล่าคงไปนอนแล้วแหละ
ใช่
อือ
ช่วงนี้ลาล่าคงเหนื่อย เลยไปนอนไวแน่ๆใบหน้าพร้อมเหงื่อตกคิดในใจ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พวกเราสี่คนไปเล่นอีเวทกันไหม
แต่ฉันจะรอลาล่าก่อน เราจะไปแบบไม่รอลาล่าเลยหรอ
ไม่ต้องรอหรอก เดี๋ยวลาล่ามันคงตามมาเองแหละ
ไปเล่นด้วยกันเถอะนะอ๋อ
เออแต่ว่า
คุกกี้ขอร้องเธอขนาดนี้แล้ว เธอก็ไปเล่นด้วยกันเถอะ อย่าทำให้คุกกี้เสียใจเลย
น่าอ๋อ
อืมก็ได้
เย่ เราไปกันเถอะ
เป็นห่วงลาล่าจัง
หลังจาก ทุกคนเล่นอีเวทกันเสร็จ ก็แยกย้ายกันเข้านอน หลายวันผ่านไป
ทุกคนฉันไม่เห็นลาล่า มาหลายวันแล้วนะ
นั่นสิ
เราไปเยี่ยมลาล่าที่บ้านกันไหม
ไปสิ
ก็ได้ออ ต้องไปหายายนั่นอีกและออ
ณ บ้านลาล่า
สวัสดีค่ะ คุณแม่ของลาล่า
เพื่อนๆของลาล่า มีอะไรหรอจ๊ะ
เรามาหาลาล่าครับ
ลาล่าเขาเสียแล้วนะลูกใบหน้าที่ร้องให้เสียงดัง
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
กลับเข้ากลุ่ม
ไม่เป็นไรนะไอโฟน
ใครมันทำกับลาล่า แบบนี้ใบหน้าที่ร้องให้เสียงดัง
ทุกคนคือว่าฉันมีเรื่องจะบอก จริงๆ แล้วฉันไม่ได้เป็นโรคมะเร็งอ้อ แล้วฉันก็เอบเตะลาล่าออกจากกลุ่มเบเบไม่บอกพวกเธอ แล้วตอนนั้นฉันหงุดหงิดเลยไปตบหน้าลาล่าอ๋อ ฉันขอโทษนะออ
จะขอโทษใครล่ะ ตอนนี้ลาล่าก็ไม่อยู่แล้ว
จบแล้วค่ะ รอเรื่องต่อไปนะคะ